คือศรัทธาแห่งจิตใจ เลือดของจตุพรพรหมพันธ์ จตุพรพรหมพันธ์สะดุ้งเล็กที่จอดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้พี่น้องและผู้สื่อข่าว
ลมปากนักการเมืองอย่างอภิสิทธิ์มันมาเปลี่ยนลงหลังจากตัวเองมาเป็นนายกบ้างคือการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่สุดเลือดไพร่มันบอกว่าเป็นเลือดสัตว์เดรัจฉานแล้วถามคุณเป็น
ไม่ได้คดีกลับก็ต้องได้ประชาธิปไตยกลับเท่านั้นเอง
ถ้าคุณไม่ปฏิบัติหน้าที่คุณต้องลาออก ถ้าคุณจะให้ไปเจอในที่ข้างนอก ผมก็จะไป
ขอปรบมือให้ทหารไพร่ทั้งหลายดังๆให้พวกเราออกมานอกบริเวณอาคารรัฐสภาครับ ขอทุกฝ่ายนะครับ
เพื่อไปแถลงข่าวกับเรายังบริเวณราชประสงค์เมื่อแถลงความดำเนินคดี และขอ
ก็จะขอความกรุณากองบัญชาการตำรวจได้เก็บรักษา สายนะครับผมไปตรวจสอบผู้บาดเจ็บแล้วพรุ่งนี้จะส่งฝ่ายกฎหมายไปแจ้งความดำเนินคดีก็อาจจะมีอันนี้เป็นหลักฐาน นะครับ ครับสื่อมวลชนครับ
การมารับทราบข้อกล่าวหาของกระผมวันนี้เนี่ย เพื่อต้องการที่จะแสดงเจตนารมณ์ว่า ผมพร้อม ยอมรับกระบวนการ ในการดำเนินการทางด้านการยุติธรรม เรียน โดยสรุปว่า ฝ่ายรัฐเนี่ยพร้อมที่จะเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม การมารับทราบข้อกล่าวหาของผมในวันนี้ ก็เพื่อให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยได้เริ่มต้น ดำเนินการได้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการสอบสวนดำเนินคดีกับผม
คนที่อยู่หน้าผมก็โดนยิงหัว
มีสายรัดไหม
สายรัด ดูด้วยสายรัด
เป็นด้านถนน ราชดำริหน้าสวนลุมเป็น เป็นลูกน้องใครครับ
ฟังผมสักครั้งเถอะครับ ฟังผมอีกสักครั้ง เดินทาง กลับไปทางสนามสุพัชลาไสยนะครับพี่น้อง
ขอให้คนกลับบ้านกันนะครับพี่พ่อแม่น้องนะวันนี้ เราเสี่ยงนะครับพ่อแม่พี่น้องหลบเลยนะครับ